การวางแผนมรดกนั้นถือว่าจำเป็นนะครับ ถึงแม้ผู้เฒ่าผู้แก่ในบ้านเราอาจจะน้อยใจ หากเราไปเตือนให้มีการเขียนพินัยกรรม หาว่าแช่งบ้าง หรือหวังมรดกบ้าง แต่กระนั้นก็ควรจะเตือนเอาไว้นะครับ เพราะว่าหากไม่มีสัญญาที่เป็นนิติกรรมมอบอำนาจ และสิทธิ์ในตัวมรดก หรือจัดตั้งผู้จัดการมรดก ทรัพย์สินที่มีอยู่อาจจะไม่สามารถให้ลูกหลานที่คอยเลี้ยงดูใกล้ชิดจนแก่เฒ่า เข้ามาครอบครองแทนเราได้ง่ายนักครับ
ครับถ้าปกติถ้าไม่ได้มีการทำพินัยกรรมไว้นะครับหรือถ้ามีการทำพินัยกรรมไว้ก็ตามแต่มีผู้โต้แย้งเนี่ยนะฮะขั้นตอนเนี่ยมักจะยืดเยื้อยาวนาน นะครับต้องยอมรับว่าไหนจะต้องเรามีลูกค้าหลายท่านนะครับถือใบมรณบัตรเข้ามานะครับบอกว่าคุณแม่หรือคุณยายเนี่ยเสียไปแล้วนะฮะจะมาขอ ปิดบัญชีถอนเงินนะครับทางธนาคารก็ให้ไม่ได้นะครับเพราะว่าในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยนะครับเราไม่รู้ว่ามีทายาทกี่คนมีลูกกี่คนมีหลานกี่คนเอ๊ะมีการจดทะเบียนสมรสไว้สามีภรรยายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่านะครับก็ต้องมีการขั้นตอนการพิสูจน์นะครับ ต้องมีการไปร้องต่อศาลนะขอแต่งตั้งผู้จัดการมรดกนะครับศาลเองก็ต้องปิดประกาศลงหนังสือพิมพ์นะครับเป็นเวลา1เดือนนะครับดูก่อนว่ามีผู้โต้แย้งไหมมีญาติคนอื่นที่มองว่าตัวเองเนี่ยควรจะมีส่วนแบ่งในกองมรดกอันนี้ไหมมาโต้แย้งนะครับแล้วถึงจะจัดการแต่งตั้งผู้จัดการมรดกนะมาถึงแล้วถึงจะทำการเบิกถอนหรือว่าจัดการในสินทรัพย์นั้นได้เพราะฉะนั้นขั้นตอนต่างๆเนี่ยนะครับต้องยอมรับว่ามันซับซ้อนยุ่งยากกว่าที่คิด
ความยากของการวางแผนมรดกนั้นจะมีส่วนทำให้การถ่ายโอนมรดกไปยังลูกหลานได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยด้วยครับ หากมีธุรกิจกงสีของครอบครัวควรจะมอบหุ้นของบริษัทเพื่อเป็นการกระจายรายได้ลดภาษีส่วนหนึ่ง ขณะที่การค้าขายที่ดินที่ซื้อมาใช้ประโยชน์ไม่ใช่เพื่อการเก็งกำไรจะได้รับการยกเว้นรวมถึงภาษีมรดกในประเทศไทยก็ยังไม่มีถือเป็นโอกาสในการเก็บมรดกด้วยครับ ช่วงเวลาในการมอบมรดกก็มีความสำคัญนะครับเพราะว่าไม่จำเป็นต้องให้มรดกต่อเมื่อเราเสียชีวิตเท่านั้นสามารถให้ได้ตามช่วงของวัยต่างๆของลูกหลานที่เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อไม่ว่าจะเป็นบ้านรถยนต์และการศึกษาและควรควบคู่ไปกับคำแนะนำในการดำเนินชีวิตไปกับมรดกที่จะให้ด้วยครับ
ซึ่งมันก็เป็นแบ่งได้2กลุ่มหลักๆนะครับว่าการบริหารมรดกเนี่ยนะผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับคือของการให้โอกาสของลูกหลานซะมากกว่านะครับแล้วการให้โอกาสเนี่ยนะครับไม่ใช่รอให้พ่อตายไปแล้วค่อยเอาเงินมาแบ่งกันนะครับ ว่าบางทีอาจจะเป็นบ้านหลังแรกรถคันแรกเรื่องการศึกษาของบุตรของหลานเนี่ยนะครับบางทีมันให้ได้นะทั้งที่เจ้าตัวยังมีชีวิตอยู่ นะครับ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งเนี่ยนะครับก็คงต้องดูนะครับเกี่ยวกับเรื่องว่าอาจจะ ถ่ายโอนเรื่องของ ไม่ใช่เฉพาะเงินอย่างเดียวนะครับคือสิ่งที่ผมคิดว่าลูกหลานหลายคนเขาต้องการเนี่ยก็คือคำแนะนำนะครับว่าเวลาพ่อหรือแม่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยนะครับว่าถ่ายโอนไปบางส่วนเนี่ยยังช่วยแนะนำให้ได้ ซึ่งอาจจะมีค่ายิ่งกว่าไอ้ตัวเม็ดเงินเนี่ยนะครับที่ให้ไปนะครับ
อีกหนึ่งอุปสรรคที่ค่อนข้างจะเปราะบางเหลือเกินนะครับคือปัญหาสุขภาพเพราะว่าไม่มีใครคาดเดาได้ว่าเราจะแข็งแรงตลอดไปถ้าหากไม่มีการแต่งตั้งผู้จัดการมรดกจะทำให้มีผลต่อการตัดสินใจรักษาพยาบาลในยามเร่งด่วนหรือไม่ก็ควรจะป้องกันความเสี่ยงด้วยประกันสุขภาพนอกจากนี้การประกันยังสามารถเป็นมรดกในการจัดสรรให้กับลูกหลานได้อีกด้วยครับ
กันได้เยอะเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของ การแบ่งสมบัติ นะครับก็อย่างยกตัวอย่างสมมุตินะฮะว่าบางที ลูกหลานเขาอยากได้คนละอย่างนะครับแล้วบางทีพี่น้องกันเองก็ไม่ได้รักใคร่กันถึงขนาดนั้นเนี่ยนะครับ ว่าจะลูกคนโตได้ นะฮะธนาคารไปลูกคนที่สองได้นะฮะ โรงพยาบาลไปนะครับแต่ คนที่สามอาจจะไม่ได้เลยอย่างเงี้ยนะครับซึ่งตัวนี้มันก็ใช้ตัวประกันชีวิตเนี่ยมาช่วย ตรงนี้ได้ นะครับอย่างนั้นก็เป็นทางออกนะครับเขาจะเอาธุรกิจหรือเขาจะเอาเงิน นะฮะก็ใช้ประกันชีวิตมาช่วยตรงนี้ได้นะครับ
อย่างไทยพาณิชย์ประกันชีวิตออกผลิตภัณฑ์ประกันเลือกได้มรดกตามใจเป็นประกันคุ้มครองจนถึงอายุ 99 ปีชำระเบี้ยแบบเลือกได้ตั้งแต่ 5-10 ปีทุนประกันขั้นต่ำ 2 ล้านบาทและกรณีเสียชีวิตหรืออายุครบ 99 ปีรับ 100% ของทุนประกันนอกจากนี้ยังสามารถนำเบี้ยประกันไปลดหย่อนภาษีได้ไม่เกิน 100,000 บาทด้วยครับถือเป็นวิธีทยอยสร้างมรดกให้กับลูกหลานครับ